สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จ้ากลับมาพบมาพ้อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรสามตัวเด่นจ้าเป็นงวดประจำของวันที่สี่เนาะจ้าก็คือมื้อนี้เนาะจ้า วันที่เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้าสำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนางวดก่อนเนาะจ้าจอยให้ศูนย์เก้าเจ็ดรูดศูนย์กับเจ็ดเนาะจ้าผลจ้าหกตัวออกศูนย์เก้าหกหกสองสองสองตัวล่างชุดหกตัวเนาะจ้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าเข้าตัวกลับเนาะจ้าเก้าศูนย์เนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าพี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เฮเนาะจ้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์จ้าเด่นเก้ารูดเก้ามาจ้า เด่นศูนย์รูดศูนย์มาจ้า สำหรับสองตัวล่างชุด สี่ตัวเนาะจ้าแล้วก็บนสองหกหกสองสองก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสูตรก็ได้หลุดไปเนาะจ้าสำหรับงวดนี้เนาะจ้าเก้าหกเนาะจ้าเก้าหกนี่เข้าตรงๆเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าเก้าหกเข้าตรงๆแต่ว่าเป็น สองตัวล่างชุดห้าตัวเนาะจ้าก็อาจสิเป็นบางเว็บบางพื้นที่ก็อาจสิบ่คือกันเนาะจ้าถ้าบางเว็บบางพื้นที่ใส่ หาตัวเนาะจ้าหาตัวจอยกับเข้าไปตรงๆเนาะจ้าสองตัวล่างเก้าเก้าหกเนาะจ้าชุดห้าตัวจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าถ้าผิดพลาดหมองใดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆจ้าสำหรับมื้อนี้จ้า วันที่สี่วันนี้จอยให้เด่น สี่ ห้า หนึ่งจ้าเด่นสี่ห้าหนึ่ง รูดห้า หนึ่ง ถ้าหมักสี่สอบสี่นำสี่ไปรูดได้เลยเนาะจ้า สี่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ดจ้า ห้ามีห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม สำหรับหนึ่ง หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าจ้า สำหรับสามตัวจ้าสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามเนาะจ้าสี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งสอง หนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปดจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าสามตัวมีหนึ่งห้าแปด ห้าหนึ่งสอง สี่หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด ไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดบางครั้งเข้ามากบางครั้งเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าผิดพลาดหมองใดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจกับจอยทำแนวทางต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า